กับลุงจงกับป้าเสริมมาแล้วสิพา พาไปใส่นอป้าเสริมสิพากันไปใส่นี่
ไอ้สิพาเขาป่า
ห้วย ป้าเสริมสิพาเขาป่าว่าซั่น
พี่น้องวันนี้สิพาไปหาเห็ด
หาเห็ดหยัง
มามามาน้ำกัน อัน พอท่านได้หาเห็ดจักเทียสามสิบกว่าปีแล้ว
<laughs>
เนี่ยสิพึ่งเขาพึ่งพึ่งพาลุงจงไปเก็บเห็ดว่าฮู้ว่าหน้าตาเห็ดเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวไปตามตามชมกันเลย
เห็นเห็นเห็นแต่หมู่เพิ่นขี่รถเลาะว่อนไปว่อนมาเพิ่นว่าเห็ดเกิดเนาะ
งาน
เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันมันเกิดอยู่หม่องจังใด <laughs> ลุงจงก็บ่เคยเห็นเสียดอกเห็ดขมยูคาป่ากุ้งไก่นี่แหละเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ครับป่ายูคาทางนี้ นี่ เดี๋ยวพาไปหา มันสิเป็นตัว จังใดอ๋อเห็ดเป็นตัวจังเห็ดเป็นดอกจังใด ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู พอแล้วพอแล้วดอกหนึง ใส่เบิ่งดู
ดอกน้อยน้อยพวกนี้
โอ้ย
ได้ดอกนึงพี่น้อง
นี่นี่อยู่จังเสีย
เอาอยู่ น้อยๆไง
อันน้อยๆปานนั้นบ่เอาดอกปล่อยให้มันเกิดจ้ะ
อืม บ่เอาดอกนะ
เห็ดละโงกอยู่ค้าว่าซั่นว่ะ
อืม
โอ้อยู่ปังข้างทางเนี่ยครับ <laughs> นี่หนทาง นี่หนทาง นี่เอาอยู่นี่พ่ออยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งป่านี่ครับเบิ่งป่านี่ครับเขาไปเบิ่งในป่ามันสิเป็นยังไง โอ้ยมันแห้งมันแห้ง
จีมันตัวอย่างไม่ต้องเอาดอกนะ
เอ้ยนี่นี่นี่เกิดแล้วหลายอันอยู่นี่
อันนี้จีมัน
นี่ครับตัวนี้มันเกิดอยู่น้ำดินเสีย
เกิดอยู่
โอ
อืม้
หัวแต่เคยพ่อ
นี่มันลอยโพด นะ เอาอันนั้นมาปกไว้
นี่นี่นี่ไข่หนึ่ง
นี่ดอกนี่
นี่ไข่หนึ่ง นี่
อันนี้สิบ่มีเลย
ให้ผู้ใดปลูกไว้นะโอ้เนี่ยมีอยู่นั่น
นี่บ่มี
นี่ครับเนี่ยโอ้เนี่ยมันเกิดอะไรนี่อยู่จังเสีย
เห็นบ่ ไม่ต้องเอาดอกมันน้อย
นี่นี่นี่
เห็นบ่เห็นบ่
เนี่ยมันจมซุ่มอยู่
นี่ดอกนึง พระเจ้าปลูกไว้ตัวสนิจง อืม
ใช่ล่ะ
อืมอืม
มันบ่เห็นอยู่ในกล่องวะนี่ <laughs> ดอกน้อยหลายหาบ่เห็น
อันนี้อีก
นี่ครับนี่
นี่ดอกนึง
อยู่จังเสีย
เอาบ่มันเป็นน้อยๆนึง
มันน้อยๆบ่เอาดอกเนาะ
อืมไม่ต้องเอาดอก
เออ มันเป็นอย่างจังน้อยมันอันนั้นมันแรง
มันแรง
มันบ่ ฝนบ่
ปิดไว้
ฝนบ่ฝนบ่ชุกเนาะ
ปิดไว้นะ นี่อีกแม่น แล้วไปหาเอาดอกไหม
นี่
นี่พี่น้องโอ้ยน้อยน้อยนึงแม่
นี่ครับนี่นี่
มันเพิ่งเกิดเนาะ
โอ้มันก็น้อยโพดท่อปลายเล็บเนี่ยครับนี่นี่มึงเนี่ย
อืมมันเพิ่งเกิด
ท่อเล็บเนี่ย นี่ นี่เห็ดดินี่ มันบ่ทันได้เป็นดอกเนาะมันกำลัง
เป็นจี
จุ่มๆขึ้นมาครับมันกำลังจุ่มๆจุ่มๆขึ้นมา <coughs> เสริมว่าเห็นผึ้งผึ้งผึ้งว่าซั่นว่า มาหาเห็ด เผิงยูคาแต่ว่าเห็นเผิง ไปเบิ้งไปเบิ้ง ผึ้งว่าซั่นว่า
ดอกแม่อันนี้ตรง
โอ้ไปใกล้ๆได้ป่ะเนี่ย
อันนี้
บ่เห็นเนาะเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวลุงจงหามุมกัน นี่ครับนี่นี่ผึ้งผึ้ง อยู่กลางป่าเลย นี่ โอ้หาเห็ดบ่ระวังนี่โดนเลยที่นี่ หัวน้ำหวานบ่หลายหัวน้ำหวานบ่หลายบ่มีบ่บ่ใหญ่ โอ้ผึ้งป่าขนาดแท้ครับ มาหาเห็ดแต่ว่าพ่อเพิง หนีอ่อยออกก่อนหนีก่อน หลุมนี่โอ้ยออกป่าบ่ทันนี่นี่ ป้าเสริมว่าเห็นแล้วว่าซั่นว่าดอกเดียวว่าซั่นว่า <laughs> มันอยู่จังไดมันเป็นมันเกิดอยู่หม่องจังไดหม่องมันอยู่
เนี่ยเนี่ย
เบิ่งบ้านมันเนาะ
เนี่ย
โหเนี่ย โอ้ นี่ครับนี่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  สีเหลืองเหลืองแดงแดงน้ำตาลนี่
อืม
เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งหน้าตาเนาะ
อืม
โอ้นี่อยู่จังเสีย
อืม มันก็อยู่หม่องเตียนอยู่ดิเนาะ
โอ้ยมีผู้เดียว เออ
อืม มา พี่น้องมาเบิ่ง เห็ดผึ่ง
สาธุดอกเดียว <laughs> เอา แตกซะ
เห็ดผึ่งอันเด้
อันนี้คือเนี่ยเห็ดเผิง
เห็ดผึ่งอยู่ค่ะ
โอ้
อืม
โอ้
ได้ดอกเดียว
เลาะมาโดนเติบแล้วได้ดอกหนึง
อืม
ได้สองดอก
ได้สองดอก
มาด้วยคนเอ้ยเห็นหมองมันเกิดแล้ว
อืม
โอ้นี่ครับเพิ่นว่าเห็ดผึ่งยูคามันก็อยู่น้ำ
อืม
เลาะต้นยูคานี่เนาะนี่ต้นยูคา
ย่างไปเรื่อยๆ ทางตรงนี้ไม่มาหาเนาะ
ผู้หาก็มีแม่นะหาเนาะ ปลายูคากับปลาบักใหญ่เด้ครับบ่แม่น ไร่สองไร่เด้ ปลายูคาเป็นเนื้อที่เป็นบักสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่สี่สิบไร่พุ่นพุ่นไปฮอดพุ่น พุ่น ปลายูคาครับ ผู้เพิ่นหาได้เป็นกระตาก็อยู่นี่แหละหาอยู่ในจังซี่แหละ แต่ว่าลุงจงกับป้าเสริมเนี่ยมาเบิ่งซื่อๆครับบ่เคยเห็น ลุงจงเห็นแล้วดอกหนึง โอ้ มันมีหลายเห็ดอยู่เชื่อมันเนาะ นี่ครับ เห็ดหยังบุอันนี้ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดบานค่ำ ช่วงค่ำๆมันสิบาน เห็ดบานค่ำ ก็เลยเอิ้นเห็ดบานค่ำเพราะว่ามันสิบานช่วงค่ำๆนี่ถัดมานี่ก็เป็นเห็ดตะปูครับนี่ เห็ดตะปู อันนี้บ่เอาบ่กินกินบ่ได้ นี่ดอกที่ลุงจงเห็น พาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับมันอยู่จังซี่ นี่ อู้ นี่ครับ มันเกิดบ่ทันคนเนาะเพราะว่าค้นหา ค้นหาดูค้นหาซุมือแล้วก็มือละละหลายรอบมัน มันเล็ดลอดสายตาคนมันก็จัง <laughs> ผู้น้ำกลนก็จังเห็นครับนี่ครับ พอแล้วอีกดอกนึง โอ้นี่ดอกนึง อันนี้แม่นบ่นี่ จะกินได้บ่เนาะบาดนี่ อันนี้น่าจะกินบ่ได้ครับมันมีวงแหวน เห็นบ่ มันมีวงแหวนอยู่ข้างล่างนี่กินบ่ได้ อันมันกินได้ก็คือจังซี่ครับนี่ จงแกะให้เบิ่ง แม่นบ่ นี่ นี่ครับเป็นประมาณนี้นี่อันนี้กินได้ โอ้ได้ดอกนึงละ ได้พอปนบ่เนาะสองคนกับป้าเสริมนี่เนาะ ป้าเสริม ป้าเสริม มิด อยู่ทางไหนผู้บัดนี่ นี่น้ำหากันแล้วพี่น้องไอ้บัดนี่หลงป่าแล้ว เห็นอีกสามสี่ดอกแล้วครับสามดอกสี่ดอก สามดอก มันเป็นเห็ดกินบ่เท่าละ
แม่นบ่
นี่ดอกหนึง
แต่คือจังเบิ่งตัวอย่าง
นี่อีกดอกหนึง
นี่ตายดิ นี่ตายดิ
นี่ดอกหนึง อู้นี่ดอกหนึง มันเห็ดกินบ่เท่าละเดี๋ยวให้ป้าเสริมมาเบิ่ง
ให้สีขาวบ่
อ้อมไปป้องพุ่น
ขาวเดี๋ยว เบิ่งแถวนี้กันนะสิ
ป้าเสริมหมุนมาแล้ว
เป็นยังไง
โอ้ย หมุนป่าหาเห็ด แต่มันหาได้ง่ายได้หลายมันก็สิดีอยู่แล้ว
แม่นดูเฮ้ยเห็ดตายเบี้ยตัวนั้น
ฮะ โอ้ยเก็บตายเบี้ยสันลุงจงเก็บมาก็บ่แม่นบ่แม่นทันตัวสันนี่ นั่นแหละ
ไหน
นั่นดอกขาวๆนั่น
โอ้ยเห็ดตายเบี้ย
เอ้า
เห็ดตายเบี้ย
อันเนี้ย อันนี้ก็เบี้ยติเนี่ย
แม่น
โอ้ดู
แม่น
ลุงจงเก็บมา
อันนี้ได้เนี่ยเนี่ย
อันนี้แม่น
อันแม่น
อันนี้ตายเบี้ย
แม่นตายเบี้ย
<laughs> ลุงจงเอามาผิดแต่ว่าลุงจงคือว่ามันแม่นอีที่ตายเบี้ยกินบ่ได้หรอกเพราะมันมีวงแหวนนี่
มีวงแหวน
อันนี้แม่นอันนี้แม่น
ฮะ
โอ้ยเบิ่งตะกร้าเห็ด
หายาก หายากค่ะ บ่มีหรอกกะ
สรุปว่า บ่ได้
บ่ได้บ่มี
บ่มี เบิ่งเบิ่งเบิ่งทำเลหาปลาเราหาปลาเนาะเบิ่งทำเลหาเห็ด
หาอีกแล้ว โอ้
<laughs> โอ้ย หมุนไปครับพี่น้องหมุนไป ไปหมุนไป ค่อยค้านไปที่ละ คือมันย่างบ่ได้เนาะมันย่างยืนย่างบ่ได้ เพราะว่าอุโมงค์มันน้อยก็ต้องค่อยตอดไปที่ครับย่าง ค้านไป
คนเพียง
โอ้ เนี่ยครับห้อยคนเคลียร์อยู่นี่
เยี่ยอยู่
เลาะปลาเลาะต้นยูคาห้อยคนเคลียร์ เคลียร์จนเปลี่ยนแล้วครับ ตรงกับป้าเสริมว่าบ่น่าสิไหวแล้วล่ะน่าสิออกแล้วไป ออกปองนี่เลย
ออกตรงไหน
นี่ บ่ไหวแล้ว เนี่ยครับทำเลมันถ้ามันเกิดมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละนี่ทำเลมันน่ะต่อยูคาใกล้ๆต้นยูคานี่นะ จังซี่ แต่ว่า ลุงจงกับป้าเสริมมาหาแล้วมัน มันน่าสิเกิดอยู่หมองจังซี่แหละแต่ว่ามันหาบ่มีเนาะ มันมันบ่ทันได้ออก มันออกบ่ทัน เออ ฝนตกปั๊บคนก็มาหาเลยสินะฝนตกปั๊บคนก็มาหาเลยมันก็เลยบ่ทันคนครับ สรุปแล้วว่ามันบ่ทันคนเนาะ ลุงจงก็ป้าเสริมก็เคลียร์หาอยู่มันหาบ่มี คันมันมีมันก็บ่ได้เคลียร์ โอ้ แล้วมันนี่ก็ฮ้อนแล้วก็ยุง ทั้งฮ้อนทั้งยุง ว้าสว่างสว่าง สรุปว่า บ่ได้กินครับ <laughs> สรุปว่า บ่ได้กิน อันนี้เห็ดตะปูเนี่ยกินบ่ได้ครับนี่ นี่เห็ดตะปู เอ่อเห็ดอีหยังก็เขาเอิ้น
เห็ดตะปูยูคาเหรอ
เห็ดตะปูยูคานี่แหละแต่ว่า กินบ่ได้ครับมันหลายอยู่นี่เนาะ หลายอยู่แต่ว่ากินบ่ได้ ไปเบิ่งผลสรุปน้ำผสมดูนี่จักดอก สรุปว่า บ่ได้ครับ
ไม่ได้
ใส่น้ำผสม
เนี่ย
เห็ด
ได้เห็ดเพิงดอกเดียว
<laughs> ได้เห็ดเผือก
หายากค่ะพี่น้องได้เห็ดดอกเดียวเห็ดเพิงขม
โอ้ย
แล้วอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า เห็ดละโงกยูคาว่าซั่นว่า
เออ
ได้แค่นี้ล่ะ
สามสี่ดอก
ได้ห้าดอก
ห้าดอก ปนกับบ่ได้
หายาก คนก็บ่ได้
เอ้ยหาบ่เป็นนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่เคยบ่เคยหาแล้วก็บ่เคยบ่เคยได้บ่เคยพ้อบ่รู้จักหม่องมันอยู่ แล้วปลาอยู่คาก็มีหลายคามีหลายปลาอยู่คาซ้ำบัดนี้ย้ายไปพูนเดี๋ยวจังไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งของยายตืมกัน
ของยาย เออเดี๋ยวจังไปเบิ่งของยายเนาะ ยาย
ไปเบิ่งของยายตืมกันวาน <laughs> ยายสิได้บ่
ยายนี่น่าสิได้อยู่เพราะว่ายายเป็นเป็นเอ่อ
คนท้องถิ่นแม่นบ่
เออเป็นคนท้องถิ่นเป็น แฟนพันธุ์แท้เห็ดอยู่ <laughs> เดี๋ยวมือแรงจังไปเบิ่งน้ำยายยายได้หลายเท่าไหร่บทสรุปเนาะ ลุงจงกับป้าเสริมได้ห้าดอกครับพอแล้ว <laughs> ยายมาแล้วขี่รถมาแล้ว แต่เบิ่งน้ำยายยายสิหมานบ่
อืม
เดขามาใส่ห้อง
มันของยาย
นี่ของยาย
อันนี้ยาย
ได้อยู่
รอบสองนี่มันบ่
รอบ
เด็ก
อันนี้
สอง
ว่าแม่
อันนี้ของยายรอบสองครับ
อืม
รอบแรก เอาไปไว้บ้านแล้ว
อยู่บ้านบ่อยู่บ้านเพิ่งตา
บ้านเตี๋ยโอ้
อืม
เจ้าตั้งเขาก็บินอีร้อย
ยเบิ่งไง
โอ้โหนี่ครับ
เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นได้อยู่
อืม ก็ถือว่าได้ได้เกียงหนึงอยู่นี่
ไหนไหน
อืมอืมได้เกียงหนึ่งดู
ลุงจงก็ป้าเสริมในหาดอก
ไม่หาดอก
ที่ผ้าเด็กจะดอกไงมันเอาดอนนั่นยังวะเนี่ยเนี่ย
อืม ที่ อืม
ฉันไม่เห็น นี่มันสีงามเนี่ย
อืม
สดสดอืม
อืม
อืมเก็บขึ้น
อืมเบิ่งดอก
นี่ไงได้ได้ดอกงามๆเนาะจังซี่เนาะ
ที่ใส่ลงเฟซ
โอ
แม่น
อื้
ย
ม อืม
นี่ดอกจังซี่กำลังงาม
อืม
อืม
ของลุงจงกับป้าเสริมว่ามัน อีหยังบุนี่
เขาดอนนั่นนะแม่
อันนี้
โอ้
มันบ่มี
อันนี้ อันอันนี้เอาปลูกให้สองเงาด้วย
จำนี่แหละครับเห็ด
ปลูกอีหลอกเนาะ
สดๆจากป่า
ดูตายุนเฮี้ยนเมียรถ
แต่ว่าลุงจงกับป้าเสริมไปหาแล้วบ่ได้บ่รอดบ่รอด
อีร้อยได้สองคู่
เฮ็ดนี่นะ
อืม
ป้าดปานนั่นเตี่ย
คู่อันนั้นคู่อัน คู่เท้าเท้าซ้ำนี่ละ
โอ
ทั้งตีน่ะ
้
มันขึ้นไปกับแม่